สวัสดีค่ะ วันนี้มาตำหัวสวีทกันนะคะ นี่ไม่มีมะละกอนะคะ ใส่ผงชูรสลงไปนัวๆน้ำปลา ใส่น้ำเชื่อมลงไปจ้า นี่ ใส่หมดเลยชอบหวานๆน้ำปลาร้านะคะ ตำตำตำให้เข้ากัน ชิมหน่อย แล้วก็ใส่มะนาวนะคะ มะนาวโห ใส่ลูกหนึ่งเลยเด้อ ชอบแบบเปรี้ยวหวานเค็ม เอาตามใจชอบไปจ้า แล้วก็ใส่หัวสวีทลงไปนะคะ หัวสวีทนี่อร่อยนะคะ ออกหวานหวานนิดๆกรอบๆ ส่วนตัวชอบนะ แล้วก็ใส่เส้นเล็ก ใส่หมูยอฝรั่งนะ เป็นเหมือนฮอทดอกแหละ แต่เป็นเหมือนหมูยอเลย อร่อย เสร็จแล้วชิม อืม น้ำลายแตก แซ่บแซ่บ เสร็จแล้วเทใส่จานเลยจ้า นี่ อู้ เต็มจานกินคนเดียวนะเนี่ย เชื่อไหมว่ากินหมดนะเนี่ย <laughs> เสร็จแล้วหน้าตาน่ากินเนาะ